สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติอิติ กุมารไข่เจดีย์จะมหาเทโรลาภะลาภาภะวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีย์จะมหาเทโร ลาภะลาภาภะวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีย์จะมหาเทโร ลาภะลาภา พระวันตุเมข้าพเจ้าขอน้อมบูชา ไอ้ไข่วัดเจดีย์ที่ศักดิ์สิทธิ์ ขอบุญบารมีไอ้ไข่จงมาช่วยเสริมโชคเสริมลาภเสริมดวง เสริมบุญบารมีเสริมสง่าราศีทรัพย์สินเงินทองโชคลาภทั้งหลาย หลั่งไหลมาเทมามั่งมีสีสุขสมปรารถนา โดยฉับพลัน จงทุกประการด้วยเถิด วันนี้ ลูกจะขอโชคขอลาภขอเลขเด็ด ไอ้ไข่ที่ศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดเมตตาประทานพร บันดาลโชคลาภบันดาลเลขเด็ด ให้กับลูกหลานได้นำไปเสี่ยงโชค งวดประจำวันที่ หนึ่งตุลาคม คือพรุ่งนี้แล้วเป็นวันหวยออก วันนี้วันที่สามสิบ กันยายน คาดเคลื่อนมาหลายงวดแล้ว เดินทางไปแสวงหาโชคลาภที่ไหนก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ ยังไม่มีโชคมีลาภ เอฟ ซี ของโลกก็ ไม่มีโชคมีลาภด้วยเช่นกัน วันนี้จึงขอพึ่งบุญบารมีไอ้ไข่ที่ศักดิ์สิทธิ์ ได้โปรดช่วยดลบันดาลเลขเด็ดให้กับลูกหลานและ เอฟ ซี ของลูกมีโชคมีลาภร่วมกัน ด้วยเถิด ถ้าสมปรารถนามีโชคมีลาภกับเลขเด็ดของท่าน ลูกหลานก็จะซื้อของมาให้กินเต็มที่เลย ขอบุญบารมีไอ้ไข่วัดเจดีย์ที่ศักดิ์สิทธิ์เมตตาลูกหลานด้วยเถิด สาธุ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะอะอุสีวังอาจุตังภะลังจุติโลกะอิทังยะทีละสังฆังจุติจุติมะอะอุสีวังอาจุตังภะลังจุติ โลกะอิทังยะทีละสังฆังจุติจุติมะอะอุสีวังอาจุตังภะลังจุติโลกะอิทังยะทีละสังฆังจุติจุตินะโมพุทธายะสะสุมังนะโมพุทธายะสะสุมังนะโมพุทธายะสะสุมังอุเยอาเยอุอากาสะอุเยอาเยอุอากาสะอุเยอาเยอุอากาสะ ขอให้ความโชคดีและความดวงดี จงมาบังเกิดกับข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทุกท่านอย่างเป็นทางการครับ วันนี้ก็ ทำพิธีขอเลขเด็ดไอ้ไข่มาฝากพี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง อีกแล้วครับ หลังจากผิดหวังกันมาหลายงวดครับพี่น้อง ยังไม่สมปรารถนาสักทีครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับพี่น้อง เดินสายแสวงหาไปหลายๆวัด หลายๆที่ ก็ไปมาหมดแล้วครับพี่น้องในพื้นที่กรุงเทพเขตปริมณฑล ก็เฉียดไปเฉียดมา หลายๆวัดหลายๆสถานที่ครับพี่น้อง ยังไม่มีโชคครับ ก็ยังผิดหวังอยู่ครับ ยังไม่ท้อครับพี่น้องก็ยังเดินสาย หาเลขเด็ดมาฝากพี่น้องสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงของผมอยู่เป็นประจำครับ โดยเฉพาะพี่น้องสายมู สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงโดยเฉพาะครับ วันที่ผมทำพิธีขอโชคลาภไอ้ไข่ในวันนี้ก็เป็นวันที่สามสิบกันยายนครับพี่น้องสิ้นเดือนพอดีครับ ณ เวลานี้ก็เป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงครับพี่น้อง พรุ่งนี้ก็วันที่หนึ่งตุลาคมแล้วครับ เป็นวันหวยออกแล้วครับ ช่องมหา Channel ก็เลยเอาเลขเด็ดไอ้ไข่มาฝากพี่น้องสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ไว้นำไปเสี่ยงโชคครับ ไม่แน่ครับพี่น้องเพื่อจะโชคดีครับ ก็ต้องลองเสี่ยงกันดูครับพี่น้อง ว่าไอ้ไข่วัดเจดีย์ที่ผมบูชามาอยู่ที่พักอาศัย ท่านจะเมตตาหรือเปล่าครับ ก็ต้องลองลุ้นกันดูครับพี่น้อง ไม่แน่ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ผิดหวังก็มาอยู่หลายงวดครับพี่น้อง พรุ่งนี้วันหวยออกแล้วครับ ไอ้ไข่วัดเจดีย์ที่ผมนำมาบูชาอยู่ที่ห้อง ท่านอาจจะเมตตาก็ได้ครับ ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับพี่น้อง ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ถูกใจท่านใดก็ลองนำไปเสี่ยงโชคดูนะครับ ไม่ถูกใจท่านใดก็ปล่อยผ่านได้ครับ ไม่ว่ากันครับ เอามาฝากไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ การลงทุนย่อมมีการเสี่ยงครับพี่น้อง ผิดถูกเป็นเรื่องธรรมดาครับ ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ไม่มีใครรู้ว่าเลขมันจะออกอะไรครับพี่น้อง ท่านก็ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ครับ ผมก็พูดอยู่เป็นประจำครับ หลายๆคลิป หลายๆงวดที่หาเลขเด็ดมาฝากพี่น้อง ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ เผื่อจะโชคดีครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขยายให้ดูชัดๆอีกสักหน่อยนะครับ วันนี้ไม่ต้องเดินสายไกลครับ ขอไอ้ไข่ที่ห้องนี่แหละครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เพิ่งเดินสาย ไปถ่ายทำงานบวชครับพี่น้อง เล่นเอาตากแดดกันตั้งแต่บ่ายสองยันบ่ายสี่ห้าโมงเย็นเลยครับ ตอนนี้ก็พักผ่อน ตัดคลิปงานบุญงานบวชอยู่ครับ ก็เลยมีเวลา ขอโชคลาภไอ้ไข่ครับ เอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้อง ตัวดำมากเลยครับ ตัวแรกก็กำลังจะขึ้นมาครับพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี เห็นเป็นเลขอะไรบ้างครับ ก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยบอกกันหน่อยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ก็เอามาฝากไว้เป็นแนวทางเหมือนเช่นเดิมครับพี่น้อง เป็นประจำแทบจะทุกงวดครับ งวดนี้ทำแค่คลิปเดียวครับ ไม่ต้องเดินสายไปไหนไกลเลยครับพี่น้อง ขอที่ห้องนี่แหละครับ ที่ห้องผมก็มีไอ้ไข่เหมือนกันครับ บูชามาอยู่หลายวัดครับพี่น้อง ระยะหลังนี้ก็ไม่ค่อยเข้าครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ ก็ยังมีความรู้สึกลึกๆยังมั่นใจอยู่ครับ เมื่อก่อนเคยให้เข้าติดต่อกันหลายงวดครับพี่น้อง สองตัวล่างสองตัวบน ตรงบ้างกลับบ้าง มาระยะหลังนี้หลุดอยู่เป็นประจำครับ ก็พูดกันตรงนี้แหละครับพี่น้อง ไม่อ้อมค้อมครับ ถูกคือถูกผิดคือผิด ก็ว่ากันไปครับ ไม่มีใครรู้ว่าเลขมันจะออกอะไรครับพี่น้อง ก็ยังตื้อเขาอยู่ครับ ก็อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ของผมทุกท่านสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ทุกท่านมีโชคด้วยกันครับพี่น้อง หลังจากผิดหวังกันมาหลายงวดครับ เดินสายไปวัดนนวัดนี้ทั่วกรุงเทพแล้วครับพี่น้อง ทั้งเขตปริมณฑลก็ยังไม่สมปรารถนาครับพี่น้อง ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับงวดนี้ขอที่ห้องเลยครับพี่น้อง เป็นช่วงผมได้หยุดพักผ่อนด้วยครับ เดินสายเธอทำคลิปงานบุญงานโบสถ์และแห่ มาอยู่หลายงานครับพี่น้อง ก็เลยพักผ่อนอยู่ที่ห้องครับ ก็เลยมีเวลาครับ ก็เลยนึกอยากจะขอโชคลาภไอ้ไข่ เอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ก็ขอโชคดีทุกท่านนะครับ ผิดหวังกันมาหลายงวดแล้วครับพี่น้อง ผิดถูกคงจะไม่ว่ากันนะครับ เอามาฝากไว้เป็นแนวทาง เท่านั้นนะครับ เอามาฝากด้วยใจครับพี่น้อง แบ่งปันกันครับ ถูกใจท่านใดก็แชร์แบ่งปันให้คนอื่นบ้างนะครับ เราไม่หวงเลขไม่เก็บเลขไว้คนเดียวครับพี่น้อง แบ่งปันกันครับ ใครๆก็อยากจะมีโชคมีลาภเหมือนกับเราครับพี่น้อง เหมือนกับผมนี่แหละครับ ถ้าผมทำคนเดียวผมก็ซื้อคนเดียวได้ครับ บังเอิญผมอยากจะแบ่งปันพี่น้องของผมคือ เอฟ ซี ของผมทุกท่าน สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ผมเคยพูดอยู่เป็นประจำครับ เพราะว่าผมมีพี่น้อง เอฟ ซี สองกลุ่มครับพี่น้อง กลุ่มแรกเลยคือกลุ่มหวยนี่แหละครับ เอากันตรงๆนี่แหละครับ กลุ่มเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกลุ่มหวยนี่แหละครับ ติดตามกันมานานครับพี่น้อง ตั้งแต่ผมเปิดช่อง YouTube ใหม่ๆครับ กลุ่มที่สองก็เป็นกลุ่มงานบุญงานบวชรถแห่ครับพี่น้อง ผมก็ต้องรักษามาตรฐาน เอฟ ซี ของผมไว้ทั้งสองกลุ่มครับ ถึงเวลาใกล้หวยออก ผมก็จะหาโชคลาภมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแบบนี้แหละครับ พอยังไม่ถึงเวลาขอโชคขอลาภ ผมก็จะไปหาถ่ายทำคลิปงานบุญงานบวชรถแห่ เอามาฝากพี่น้องสายบุญสายรถแห่ครับ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ที่กำลังเข้ามารับชมและติดตามช่องมหา Channel อยู่ในขณะนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามทุกท่านนะครับ ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ของผมทั้งสองกลุ่มทุกท่าน ติดตามช่องมหา Channel แบบนี้ไปนานๆนะครับ ให้ความรักให้ความเมตตาช่องมหา Channel แบบนี้ไปนานๆนะครับ เดี๋ยวช่องมหา Channel ก็จะมีผลงาน ไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบวชและแห่มาฝากอยู่บ่อยๆครับ รวมถึงก้าวหวยออกก็จะหาเลขเด็ดมาฝากแบบนี้อยู่บ่อยๆครับ ตอนนี้เรามาลุ้นเลขกันต่อครับพี่น้อง ตัวดำชัดเลยครับ ขึ้นมาตัวดำใหญ่มากครับ พี่น้อง เอฟ ซี เห็นเป็นเลขอะไรครับ ตัวแรก และก็ตัวที่สอง ในสายตาผมนะครับ ผมดูแล้วตัวแรกเป็นเลขหก ตัวที่สองเป็นเลขห้าครับพี่น้อง แล้วแต่สายตาของแต่ละท่านนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เห็นเป็นเลขอะไรก็พิจารณาดูนะครับ พี่น้องท่านใดเพิ่งเข้ามารับชมใหม่ๆ ยังไม่ได้กดติดตามให้กำลังใจช่องมหา Channel ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องมหา Channel ด้วยนะครับ ช่องมหา Channel จะได้มีกำลังใจ เอาเลขเด็ดมาฝากอยู่บ่อยๆครับ รวมถึงงานบุญงานบุญและแห่ดนตรีสนุกๆมาฝากอยู่บ่อยๆครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อผมลงเลขเด็ดมันก็จะได้แจ้งเตือนส่งตรงมายังหน้าจอมือถือของท่าน ท่านก็จะได้รู้ได้เห็นก่อนใครและนำไปเสี่ยงโชคก่อนใคร โดยที่ท่านไม่ต้องออกไปแสวงหาเลขเด็ดที่ไหนครับ รอรับเลขเด็ดจากการแจ้งเตือนส่งตรงจากช่องมหา Channel ได้เลยครับ ช่องมหา Channel ก็มีเลขเด็ดมาฝากอยู่เป็นประจำแทบจะทุกงวดครับ เอามาฝากกันมีฟรีครับ เอามาฝากด้วยใจครับ ไม่เรียกร้องค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้นครับพี่น้อง ไม่เสียเงินเสียทองใดๆทั้งสิ้นครับ เอามาฝากกันฟรีครับ ถ่ายทำการเห็นเห็นขอการเห็นแบบนี้แหละครับ ไม่มีจกตาครับพี่น้อง ถูกคือถูกผิดคือผิดก็ว่ากันไปครับ ไม่มีใครรู้ว่าเลขมันจะออกอะไรครับ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ขึ้นมาสองตัวเห็นได้ชัดครับพี่น้อง ลุ้นตัวที่สามกันต่อครับ ตอนนี้เลขขึ้นมาชัดมากครับพี่น้อง ตัวดำเมี่ยมเลยครับ ผมก็จะพยายามหันให้ได้มุมกล้องครับ เพราะว่าธูปมันเอียงหมุนอยู่เรื่อยครับ ก็พยายามจับให้เข้าอยู่ในมุมกล้องตลอดครับพี่น้อง จะได้เห็นเลขชัดๆมันก็หันหนีเราครับพี่น้อง ทำยังไงดีเอ่ย เดี๋ยวนะครับ ธูปมันหันหนีครับพี่น้อง ผมว่าผมปักสนิทแล้วนะครับ ผมปักสนิทแล้วนะครับ พอมันโดนความร้อน มันก็เลย หันหนีครับพี่น้อง เพราะก้านธูปมันจะมี เหล็กแท่งเล็กๆเสียบอยู่ครับโดนความร้อนมันก็จะ คลายตัวครับปักแล้วมันจะหลวมตัวครับพี่น้องมันจะคลายตัวครับ มันก็เลยหันครับพี่น้อง เห็นชัดไหมครับ ดูทรงแล้วตัวสุดท้ายน่าจะเป็นเลขห้านะครับพี่น้อง ในสายตาผมนะครับ ลุ้นไปด้วยกันครับ ตัวสุดท้าย ขึ้นมาตัวดำชัดมากครับพี่น้อง ซูมมากไปมันก็จะมัวครับ เอาพอประมาณครับพี่น้อง เห็นชัดไหมครับ เป็นไปตามที่ผมวิเคราะห์ครับพี่น้องในสายตาผมนะครับ แล้วแต่สายตาของแต่ละท่านนะครับ ในสายตาผมดูแล้ว ตัวสุดท้ายก็เป็นเลขห้าครับพี่น้อง เป็นไปตามที่ผมวิเคราะห์ครับ ตัวแรกก็เป็นเลขหกครับพี่น้อง ตัวที่สองก็เป็นเลขห้า ตัวที่สามก็เป็นเลขห้าครับ สามตัวตรงๆเลยก็ หกห้าห้าครับพี่น้อง สวยอยู่นะครับ ตามนี้แหละครับพี่น้อง ตอนนี้เลขก็ขึ้นมาหมดแล้ว ตามที่พี่น้อง เอฟ ซี รับชมนี่แหละครับ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ งวดพรุ่งนี้ วันที่หนึ่งตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง ก็ขอโชคดีทุกท่านนะครับ ก็ต้องขอจบคลิป ลาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ไปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ และพบเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ